คุณเคยได้ยินคำกล่าวที่ว่า ชีวิตคนเราเริ่มต้นจริงๆตอนอายุ 40 ไหมครับ นั่นอาจจะจริงสำหรับพวกเราหลายๆคน แต่คงไม่ใช่สำหรับอาชีพนักฟุตบอลโดยส่วนใหญ่อย่างแน่นอนฮะ เพราะมันคงเป็นช่วงอายุที่พวกเขาโรยราลงเต็มที พร้อมกับเตรียมบอกลาสังเวียนผืนหญ้าเพื่อหันไปประกอบอาชีพใดๆก็ตามหลังจากนั้น จะมีก็แค่บางคนที่เป็นข้อยกเว้นจริงๆ อาทิเช่นเซอร์สแตนลีย์แมทธิวที่แขวนสตั๊ดตอนอายุ 50 เอมเรเปเลโซกลู retire ตอนอายุ 44 คาซึโยชิ มิอุระหรือว่า King Kazu ยังโลดแล่นอยู่ในลีก J2 ในวัยที่ใกล้ 60 เต็มที หรือคริสเตียโน่ โรนัลโดในวัยแตะหลัก 4 ที่ยังโกยเงินเป็นฟ่อนๆไม่เลิกที่ซาอุดิอาระเบีย ซึ่งแค่นี้ก็นับว่าคงกระพันโคตรๆแล้วนะครับ โดยทั่วไปแล้วค่าเฉลี่ยระยะเวลาการค้าแข่งของนักฟุตบอลส่วนใหญ่จะอยู่ที่ราวๆ 10 ปีบวกลบไม่เกินนี้ครับ ออกสตาร์ททีมชุดใหญ่ตั้งแต่ตอนอายุ 17-18 หรือถ้าเป็น wonderkid จริงๆก็อาจจะ 16 แล้วไปจบลงที่ 30 กลางๆ หรือปลายๆ โดยมีช่วง peak ที่สุดของอาชีพแตกต่างกันไป แต่นั่นเป็นหลักการที่ใช้ไม่ได้กับพระเอกของเราในวันนี้ครับ เพราะเขาจัดการแหกกฎธรรมชาติของนักฟุตบอลอาชีพส่วนใหญ่ทุกข้อ โดยการค้าแข่งไปเรื่อยๆ แบบไม่แคร์สังขาร โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องเจอจุดพีคของอาชีพใดๆเลยทั้งสิ้น อะไรคือเคล็ดลับและพลังใจที่ทำให้เขายืนระยะฟาดแข้งบนสังเวียนผืนหญ้ามาได้นานถึง 48 ปี แบบไม่เคยพลาดการลงสนามสักซีซั่น แถมยังไม่มีความคิดที่จะโบกมืออำลาอาชีพการค้าแข้งในอีกเร็วๆวันนี้เลยแม้แต่น้อย ทุกท่านครับ เราไปติดตามเรื่องราวของคุณปู่จอมซ่าที่เตะปี๊บได้ดังพอๆกับเตะบอลอย่าง Robert Carmona กันได้เลยครับ อายุเป็นเพียงตัวเลขจริงๆเหรอครับ ใครๆก็พูดกันได้ทั้งนั้นแหละฮะ แต่มันจะมีสักกี่คนครับที่ทำให้เราเห็นกันได้จริงๆ Robert Carmona คือหนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่เป็นหลักฐานให้กับคำกล่าวที่ว่านี้อย่างไม่ต้องสงสัย ภายหลังจากที่ถูก Guinness World Record บันทึกสถิติให้เป็นพ่อค้าแข้งอาชีพที่อายุเยอะที่สุดในประวัติศาสตร์ของโลกฟุตบอล และผมขอออกตัวก่อนที่จะมีคนแย้งเลยนะครับว่า เฮ้ย มันมีคนที่แก่กว่านี้ มัวแล้วมัวแล้ว เอ็งไปเอาข้อมูลมาจากไหน เอาเป็นว่าใจเย็นๆกันก่อนนะครับ ผมรู้และเข้าใจดีว่ามันคงมีนักฟุตบอลรุ่นคุณลุงคุณปู่อีกมากมายที่เตะบอลด้วยอายุที่เยอะกว่านี้ อาทิเช่นไอซักฮายิกผู้รักษาประตูอิสราเอลที่ลงเฝ้าเสาด้วยวัย 73 ปี หรือเดวิดมัตพ่อค้าแข้งเลือดออสซี่ที่อายุปาเข้าไป 79 นี่ยังไม่นับพวกนักบอลกึ่งอาชีพหรือแข้งเดินสายที่อาจจะแก่ง่อมได้มากกว่านี้จากทั่วสารทิศจากทุกมุมโลก แต่ถ้าเราจะพูดถึงแข้งวัยดึกที่เล่นฟุตบอลอาชีพต่อเนื่องกันจริงๆแบบไม่มีพักเนี่ย Robert Carmona คือชื่อที่ต้องยืนหนึ่งมาก่อนทุกคนแน่นอนฮะ นั่นก็เพราะเขาเล่นฟุตบอลอาชีพ non-stop แบบไม่เคยพลาดเลยสักฤดูกาลมาติดต่อกันถึง 48 ปี ลากยาวมาจนถึงปัจจุบัน 2025 เนี่ยแหละครับ แล้วก็ไม่เคยแอบหนีไปแขวนสตั๊ดชั่วคราวอะไรแบบนั้นเลยแม้แต่ครั้งเดียว ซึ่งจะต่างจากแข้งคุณปู่ที่เรายกตัวอย่างไปก่อนหน้านี้อย่างไอซักฮายิกหรือเดวิดมัต ที่จริงๆแล้วคนเหล่านี้เขาเคยประกาศ retire กันมาแล้วทั้งนั้นนะครับ แต่ก็หวนกลับมาสวมสตั๊ดเตะบอลอีกนิดๆหน่อยๆชั่วครั้งชั่วคราว หรือแค่กลับมาเตะทัวร์นาเมนต์พิเศษ 1-2 แมตช์แค่นั้นเอง นั่นก็เลยทำให้ Robert Carmona พิเศษกว่าคนอื่นๆครับ เขาเป็นพ่อค้าแข้งชาวอุรุกวัยที่เกิดตั้งแต่ปี 1962 และเริ่มต้นการเป็นนักฟุตบอลอาชีพตั้งแต่ปี 1976 และถ้าคุณถามว่ามันกินเวลาผ่านมานานแล้วแค่ไหน เอาเป็นว่าตอนนั้นสตีฟ จ็อบส์เพิ่งจะลาออกจากมหาวิทยาลัยมารวมตัวกับเพื่อนๆของเขาก่อตั้งบริษัท Apple หมาดๆเลยฮะ โดยมีเพียงแค่แบบร่างคอมพิวเตอร์ Apple One ที่ถูกวาดขึ้นด้วยมือ และใช้โรงรถบ้านพ่อแม่ตัวเองเป็นฐานทัพ U2 เพิ่งจะฟอร์มวง หนังร็อกกี้ภาคแรกเพิ่งจะออกฉาย เดวิดเบอร์โควิชหรือ AKA Son of Sam เพิ่งจะใช้ปืน caliber .44 ลงมือสังหารเหยื่อ 6 คนที่นิวยอร์ก ขณะที่ในไทยเราก็มีเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ทางการเมืองและอาชญากรรมที่โหดร้ายที่สุดครั้งหนึ่ง ที่ทุกคนรู้จักกันในชื่อ 6 ตุลานั่นแหละครับ คือยุคของคาโมน่ามันเก่าขนาดนั้นแหละครับ เขาเริ่มต้นนับหนึ่งตั้งแต่ในสมัยนั้นจากการเล่นในตำแหน่งกองกลางเบอร์ 10 หรือ Playmaker ก่อน แล้วค่อยผันตัวมายืนเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟในตอนที่อายุเริ่มเยอะแล้ว โดยเล่นให้กับทีมเล็กๆในลีกรองๆของประเทศอุรุกวัย และเขาก็ไม่ได้มีฝีเท้าที่โดดเด่นอะไรทั้งสิ้นฮะ เช่นเดียวกับการโบยบินไปค้าแข้งในลีกระดับล่างของอเมริกา อิตาลี แคนาดา เอลซัลวาดอร์ สเปน อาร์เจนตินา นับได้ทั้งหมดกว่า 30 ทีม คิดเป็นจำนวนกว่า 2,200 แมตช์ที่ทางฟีฟ่ารับรองให้เป็นการแข่งขันอย่างเป็นทางการ แต่ด้วยความที่เจ้าตัวไม่ใช่คนที่มีฝีเท้าดีอะไรมากมาย มันก็ทำให้แฟนบอลไม่ค่อยจะนึกถึงชื่อของคาโมน่ากันสักเท่าไหร่ โดยมักจะไปนึกถึงชื่อของคนที่เคยผ่านการเล่นฟุตบอลในระดับสูงมาเยอะแยะแล้วอย่าง King Kazu ของญี่ปุ่นอะไรแบบนั้นแทน และอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญมากๆที่ทำให้คนในวงการฟุตบอลส่วนใหญ่ไม่รู้จักเขาก็คือ Robert Carmona ไม่ค่อยมีความหิวแสงสักเท่าไหร่ ทั้งที่ความจริงแล้วเขาน่าจะรู้ตัวดีว่าเขามีสิทธิ์ที่จะเป็นหนึ่งในนักเตะที่ถูกบันทึกให้เป็นแข้งอายุเยอะที่สุดในโลก แต่อาจจะด้วยความขี้เกียจหรืออะไรก็ตาม คาโมน่าก็ไม่มีความคิดที่จะเอาเอกสารหรือหลักฐานต่างๆไปแจ้งให้กับทาง Guinness World Record เลยครับ และมันก็เป็นแบบนั้นมาตลอด จนกระทั่งลูกสาวของเขารบเร้าแล้วก็ไปช่วยรวบรวมเอกสารทุกอย่าง ตั้งแต่ใบเกิด สูติบัตร รูปถ่าย เอาไปยื่นเรื่องให้กับทาง Guinness Book พิจารณา ซึ่งต้องใช้เวลาตรวจทานอยู่ถึง 4 ปีเต็ม ก่อนที่จะได้รับไฟเขียวรับรองอย่างเป็นทางการในปี 2014 โดยตอนนั้นดาวเตะชาวอุรุกวัยมีอายุ 52 ปี และก็ค้าแข้งให้กับสโมสรเล็กๆที่ชื่อฟลาตอนโซ แล้วก็อยู่โลดแล่นมาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันที่ขวบวัยแตะหลัก 6 ไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย คำถามก็คือ ทำไมเขาต้องเล่นฟุตบอลจนแก่หงำเหงือกขนาดนั้นด้วยครับ เขาไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงิน หรือถ้าเดือดร้อนจริงๆเขาก็ผันตัวไปรับงานโค้ชต่อได้ แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่คาโมน่าต้องการฮะ ความสุขเดียวในชีวิตของคาโมน่าก็คือ การได้เตะฟุตบอลแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ ต่อให้มันจะเป็นแค่ในศึกฟุตบอลลีกดิวิชั่น 4 หรือว่าอะไรก็ตาม แต่เพียงแค่ความอยากเพียงอย่างเดียวมันไม่เพียงพอที่จะช่วยให้คนคนหนึ่งวิ่งโทงโทงไล่หวดฟุตบอลอาชีพในวัย 62 ได้หรอกครับ เพราะคุณจำเป็นจะต้องมีความเป็นมืออาชีพสูงมากๆ ซึ่งมันเป็นภาวะความคลั่งฟุตบอลและการเสียสละชีวิตในระดับที่ผมกล้าพูดได้เลยว่าแทบไม่ต่างอะไรกับแข้งบอลลงดออย่างคริสเตียโน่ โรนัลโดเลยแม้แต่น้อย นับตั้งแต่เริ่มต้นอาชีพการค้าแข้งตอนอายุ 16 ปี Robert Carmona ไม่เคยได้ออกไปเที่ยวกลางคืนหรือไปปาร์ตี้ที่ไหนเลยแม้แต่ครั้งเดียวครับ และถึงแม้จะไม่เคยเล่นให้กับสโมสรยักษ์ใหญ่หรือว่าทีมในลีกสูงสุดใดๆทั้งสิ้น แต่คาโมน่ามีความเป็นมืออาชีพสูงมากๆ เขาลงฝึกซ้อมตามตารางเต็มที่ทุกครั้ง และแทบไม่เคยเบี้ยวหนีหายไปไหนเลย ยกเว้นก็เพียงแค่เวลาได้รับบาดเจ็บหนัก เขามีระเบียบวินัยในการใช้ชีวิต ไม่กินจังฟู้ด ไม่ปล่อยให้ร่างกายอ้วนเพละ เขาไม่กินเหล้า ไม่สูบบุหรี่ และหมั่นเข้ายิมอยู่เสมอ แม้กระทั่งในช่วงที่ไม่มีโปรแกรมฟุตบอลเตะหรือว่าช่วงหลังจบฤดูกาล หรือแม้กระทั่งในวันที่ยังหาสโมสรไม่ได้ ไม่มีสัญญาค้าแข้งที่ไหน เขาก็ยังซ้อม 7 วันต่อสัปดาห์เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงครับ คุณคิดดู ขนาดพ่อค้าแข้งดังๆจากลีกใหญ่ๆ บางคนที่ได้รับเงินค่าตอบแทนมหาศาลยังไม่ทุ่มเทเสียสละขนาดนี้เลยนะครับ โดยนอกเหนือจากการหมั่นดูแลร่างกายให้แข็งแกร่งอยู่สม่ำเสมอแล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือเขายังให้ความสำคัญกับทัศนคติภายในที่ถูกต้องด้วย คาโมนายืนยันว่าเขาไม่ได้มีเคล็ดลับอะไรมากมายสำหรับการมีชีวิตที่ยืนยาว หรือการที่สามารถยืนหยัดค้าแข้งอาชีพมาได้นานขนาดนี้ แต่สิ่งที่เขามีในหัวใจของตัวเองอยู่เสมอก็คือ ความเชื่อ ความเชื่ออันแรงกล้าที่บอกเราว่าทุกๆความฝันสามารถเป็นจริงได้ และคำว่าเป็นไปไม่ได้ก็ไม่ใช่สิ่งที่ถูกบัญญัติไว้ในพจนานุกรมชีวิตเขา นั่นทำให้คาโมน่ายังรู้สึกสดชื่น มองโลกในแง่ดี มีเรี่ยวมีแรงในการทำสิ่งต่างๆอยู่เสมอ ไม่ต่างอะไรกับหัวใจของเด็กอายุ 25 ที่อาศัยอยู่ในร่างของผู้สูงอายุยังไงอย่างนั้นเลยครับ เขาเคยได้รับบาดเจ็บจนต้องเข้ารับการผ่าตัดใหญ่มาแล้วถึง 8 ครั้ง แต่ไม่เคยมีเลยสักครั้งเดียวที่เขาจะรู้สึกท้อแท้ และมองถึงการโบกมืออำลาอาชีพนักฟุตบอล หากย้อนกลับไปเมื่อหลายสิบปีก่อนหน้านี้ แพทย์ผ่าตัดคนหนึ่งเคยถึงขั้นแนะนำให้เขาเลิกเล่นฟุตบอลมาแล้วด้วยซ้ำครับ แต่คาโมน่าก็ไม่ได้แคร์ใดๆทั้งสิ้น เขาทำกายภาพบำบัด ฟื้นฟูร่างกายด้วยตัวเอง และกลับมาเล่นฟุตบอลต่ออีก 40 ปี โดยที่ยังไม่มีท่าทีว่าจะไปปิดฉากที่ตรงไหนด้วยอีกต่างหาก ปัจจุบัน Robert Carmona ยังคงค้าแข้งในลีกดิวิชั่น 4 กับทีมที่ชื่ออาเซเลอุนกอลเอลาวีดา โดยถึงแม้ล่าสุดมันจะมีแข้งรุ่นคุณปู่อีกคนอย่างเอสเซลดินบาฮาเดอร์ กองหน้าชาวอียิปต์ที่ทำลายสถิติแข้งอายุเยอะที่สุดในโลกไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย โดยทำไว้ที่ 79 ปีกับอีก 125 วัน แต่แข้งรายนี้ก็ไม่ใช่นักเตะในแบบที่ลงสนามต่อเนื่องเหมือนกับคาโมนาครับ เห็นได้จากสถิติที่ตัดสินใจกลับมาลงเล่นระยะสั้นแค่1ฤดูกาล โดยได้ลงเซิงแข้งไปแค่ 2 เกมเท่านั้น เราอยู่ในยุคที่วิทยาศาสตร์การกีฬาพัฒนารุดหน้าไปแบบก้าวกระโดดครับ มันทำให้นักกีฬาอาชีพหลายๆคนสามารถโลดแล่นอยู่ในวงการได้นานขึ้นกว่าบรรดาแข้งในยุคก่อนๆเยอะ แถมยังฝีเท้าแรงดีไม่มีตกซะด้วย ชิโร่ อิโมบิเล่เคยลั่นกระสุนเป็นกอบเป็นกำจนคว้ารางวัลดาวซัลโวกับลาซิโอในขวบวัยที่ 62 โรเบิร์ต เลวันดอฟสกี้ยังคงยิงไม่เลิกในช่วงวัยที่ร่วงโรย เช่นเดียวกับแฮร์รี่ เคนที่บาเยิร์นมิวนิก King Kazu ยังคงเดินหน้าทำสถิติของเขาให้ผู้คนแดนอาทิตย์อุทัยได้ชื่นชมกันต่อไป เช่นเดียวกับ Robert Carmona ที่จะยังเล่นฟุตบอลอย่างมีความสุขอยู่เสมอ มันมีแนวโน้มแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนจากค่าเฉลี่ยว่าพ่อค้าแข้งหลายต่อหลายคนในช่วงหลายปีหลังสุดไม่ได้มีจุดพีคของอาชีพอยู่ที่ 27-31 เหมือนที่ผู้คนสมัยก่อนเคยบอกอีกต่อไปแล้วครับ มันเหมือนกับว่านักบอลยุคนี้ต่อให้อายุ 33 34 35 หรือว่า 36 พวกเขาก็ยังสามารถเค้นฟอร์มสุดยอดของตัวเองออกมาได้เหมือนเดิม ขอเพียงแค่มีวินัยในการใช้ชีวิตและดูแลรักษาร่างกายได้ดีพอ แต่วิทยาศาสตร์การกีฬาหรือหลักโภชนาการวิถีการกินอยู่เหล่านี้มันจะไม่มีความหมายอะไรเลยฮะ ถ้าคนคนนั้นไม่มีความมุ่งมั่นมากพอที่จะลงมือทำมันอย่างจริงๆจังๆ ซึ่งจะยังทำให้พ่อค้าแข้งมากพรสวรรค์หากแต่ก็เหลวไหลแบบเจสซี่ลินการ์ด มาริโอบาโลเตลลี่ หรือราเวลมอริสันจะยังคงเป็นแข้งท่าดีทีเหลวเหยาะแหยะอยู่ร่ำไป ต่อให้โลกของเราในยุค AI จะพัฒนาไปไกลถึงดาวอังคารกันแล้วก็ตามครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ ฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับ That Football That Moment ด้วยฮะ การกดไลค์และการคอมเมนต์ของเพื่อนๆทุกคนสำคัญต่อเรามากๆนะครับ นี่คือสิ่งที่ทำให้เรามีเรี่ยวแรงมีพลังในการทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไป และยังช่วยทำให้ช่องของเราถูกแนะนำให้คนอื่นๆสามารถเข้ามาเห็นเราได้มากขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ วันนี้ลากันไปก่อน แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ